หลายคนก็ชอบตื่นเช้ากันใช่ไหมครับ <laughs> ตื่นเช้ามาทำบุญ ตื่นเช้ามาหาอะไรกินนะครับ ไม่ว่าจะ อ่า ทำงงทำงานหรือว่าอะไรก็ดีนะครับ สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุกๆคนก็ต้องตื่นเช้ากันใช่ไหม และแน่นอนล่ะครับ สำหรับตัวผมแล้ว <laughs> ผมเป็นหนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตื่นสายครับ ไม่ค่อยตื่นเช้าสักเท่าไหร่ครับ การที่นอนตื่นสายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นของดีๆนะครับ วันนี้ผมพาทุกๆคนนะครับมาเที่ยววัดหนองแขม แล้วก็พาทุกๆคนเนี่ยมาเดินดูบรรยากาศตลาดเช้า วัดหนองแขมเล็กๆน้อยๆนะครับในวันนี้นะครับนี่ต้องให้น้องเขามาเขี่ยๆ <laughs> หยุดได้แล้วจะได้เซียมซี
อืมตอนกินก็อร่อยนะตัวเอง
เดี๋ยวผม ขายทุกวันใช่ไหมครับ
วันเสาร์เก้าโมงจ้า
เสาร์เก้าโมงทุกวันเดียวเหรอครับ
ฮะวันเดียววันเดียว
อ๋อ เสาร์เก้าโมงเช้าวันเดียว
วัดหนองแขมนะ
วัดหนองแขมนะครับ
อืม มาซื้อได้อร่อยไม่ต้องห่วง
อืม
สี่สิบบาทเครื่องแน่นๆ น้ำจิ้มเยอะๆ
เครื่องแน่นๆ น้ำจิ้มเยอะๆ
ใช่ รถพ่วงรถพ่วงรถพ่วงนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้าโชคดีจ้า
ใครที่มาเดินตลาดเช้าหนองแขมนะครับ ก็ถ้ามาวันเสาร์เนี่ยก็จะเจอร้านปอเปี๊ยะที่เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้เลยนะทุกคน ร้านนี้อร่อยมากๆนะครับ เขาจะขายแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือวันเสาร์นะ ถ้าใครโชคดีก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับ อร่อยมากๆครับ เนื้อแน่นเครื่องแน่นเยอะเชียว ยิ่งไข่เนี่ย โอ้โห เยอะมากทุกคน อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ โรงพักเก่าหนองแขมนะครับเป็นสถานีตำรวจนครบาลหนองแขมเก่าครับ ก็อ่า จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเมื่อก่อนผมเคยพาทุกคนเข้าไปเดินสำรวจแล้วนะ วันนี้เขาปิดนะครับ นี่ครับ ว่าจะพาไปดูอีกรอบนึงเขาปิดนะ ก็เป็นอ่าพิพิธภัณฑ์นะครับเก่า เขารักษาโรงพักตรงนี้เอาไว้ครับ เพื่อให้ลูกหลานเราได้อ่าได้ดูกันนะครับเก็บเอาไว้ว่าสมัยก่อนโรงพักเป็นไม้แบบนี้เลยนะนี่ครับแล้วก็จะมีจุดเช็คอินด้วยครับบริเวณรอบๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน ก็มีแมวมีน้องแมวด้วยน่ารักนี่เฝ้าโรงพักอยู่ครับ เออนี่คือเจ้าหน้าที่ โรงพักหนองแขมสองตัว <laughs> น่ารักเชียว แล้วเขาก็จะมีเอ่อ เดินเรือเชื่อมสามตลาดนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ ครับก็จะมีตลาดกระทุ่มแบนนะครับตลาดสดนะ วัดหนองพระองค์ วัดหนองแขม นี่ครับ แปดโมงแปดโมงครึ่งเก้าโมงครับ ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน วันนี้ก็จะเป็นท่าเรือวัดหนองแขมครับก็รอเรือตรงนี้ได้เลยครับนี่ ก็จะมี วัยรุ่นนะครับ มือบอลนิสัยไม่ค่อยดีนะครับตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามคลองไป อ่าเลียบคลองฝั่งเหนือครับทุกคน เออข้างในวัดหนองแขมเนี่ยมันก็จะมี เต่าด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไป รับชมเต่ากันนิดหน่อยนะ อันนี้ผมก็ได้ซื้อกับข้าวมานิดหน่อย ปอกเปี๊ยะ พามาเดิน โรงพักเก่านิดหน่อยครับเดี๋ยวไปเดินดูเต่า ตอนนี้มันตลาดค่อนข้างจะวายหมดแล้วทุกคนเอ้ย ตลาดวายหมดแล้ว อืม เนี่ยครับ ตลาดค่อนข้างจะวาย เขาเริ่มเก็บกันแล้วนะครับ ก็ต้องมาเช้ากว่านี้ อาหารปลา
ห้าบาทเนี่ยจ้าโชคดีจ้าโชค
เอาสองสองถ้วยเอ้ยโทษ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 ครับ
ไม่เป็นไรจ้า
สองถ้วย
จ้าโชคดีนะโชคดีขอให้มีตังค์ใช้
เอออาหารปลา ครับ ก็ ทำบุญ ให้อาหารปลา อืม นี่ ของพี่เขาเพียบเลยขนมปัง นี่นะครับ บริเวณวัดละเอ่อบริเวณวัดหนองแขมนะครับมันก็จะมี คลองเราก็สามารถให้อาหารปลาเลี้ยง ปลาสวายได้ครับ อ่าอันนี้ก็ถ้วยละห้าบาท อันนี้ก็มีเรือมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรือเก็บขยะ อ่ากินกันเข้าไป จัดหนักๆ อันนี้ก็บริเวณข้างในโบสถ์วัดหนองแขมนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็น ประมาณนี้เลยครับตอนนี้มันสายแล้วนะครับโบสถ์ได้ปิดแล้วนะถ้าใครมาเร็วกว่านี้นะครับ มาเร็วกว่านี้เขาก็จะ เปิดให้ทุกๆคนเนี่ยไปไหว้พระแล้วก็ทำบุญได้นะครับนะครับเราก็สามารถที่จะซื้ออาหารแห้งซื้ออะไรตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้ได้เลยครับในตลาดเลยเขาจะมี ของไหว้พระนะครับธูปเทียน ดอกมงดอกไม้นะครับแล้วก็ มาไหว้พระในโบสถ์ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ผมมานี่คือสายไปนะครับปิดแล้วนี่คือเก้าโมงเก้าโมงกว่าแล้วทุกคน ให้ดูรอบๆครับก็จะมีประมาณนี้เลยก็ไหว้พระตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็มีคล้อง นี่ครับ เดินกันไปดูนิดนึงครับ สวยงามเลยนะครับแสงตกกระทบวัดหนองแขมครับ นี่ ผมกับน้องผักบุ้งก็มา ทำบุญช่วงเช้าๆ ในโบสถ์นี้บ่อยครับ อืมบ่อยเลย พาทุกคนขึ้นไปดูหน่อย นี่ครับ ปิดแล้ว เรียบร้อยครับ ช่วง ต้นต้นปีกับเอ่อปลายปลายปีครับวันลอยกระทงวัดหนองแขมก็มีงานนะครับจัดงานอยู่เหมือนกัน แล้วก็ ต้นต้นปีครับประมาณกุมภากุมภามีนาก็ จัดงานที่วัดหนองแขมเช่นกันครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับโบสถ์ วัดหนองแขม แล้วก็บริเวณรอบๆของเขาครับ ก็จะมีเสี่ยงเซียมซีแบบเป็นหยอดเหรียญนะครับตามกำลังศรัทธาแล้วก็จะมีใบ เอ่อ เซียมซีให้ด้วยนะครับ เป็นรูปแบบใหม่ครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบเขย่าปั๊บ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  <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบหยอดตู้ครับ ตามกำลังศรัทธาหยอดแล้วหมุน ก็เอา เอ่อมันหยอดตรงนี้ ผมมีเหรียญหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ ผมมีห้าบาทครับนี่เดี๋ยวผมจะหยอดให้ดูทุกคนได้ดูนะ อ้าว ไม่หมุนนะครับทุกคน หยอดไปแล้ววะอ๋อหยอดหยอดแบงค์เหรอไม่ใช่หยอดเหรียญเหรอ หยอดแบงค์ทุกคน เขาหยอดแบงค์นะ ผมลืมสังเกตผมมาสังเกตว่า ตามกำลังศรัทธา <laughs> ตามกำลังศรัทธาผมเลยใส่ไปห้าบาทแต่ที่ไหนได้ อ๋อเขาให้หยอดแบงค์ หยอดแบงค์ครับ อ้าว
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
โอ้ อ๋อมันจะเป็นแบบนี้
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ก็จะรอ หมุน
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
ยังไม่ยังไม่หยุดอีก <laughs> ยังไม่หยุดหมุน
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา
รับ
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ดูซิว่าผมจะได้เลขอะไรนะครับ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
ยังอีกเหรอครับเนี่ย สามรอบเลย
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สามรอบแล้วทุกคน ยังไม่หยุดหมุนเลยนะครับ พรเยอะมากพรสามรอบ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
พรรอบที่สี่ พรจะเยอะไปไหน
อภิวาทนาสี
เฮ้ยต้องให้น้องเขามาเคลียร์ๆ <laughs> หยุดได้แล้วจะได้เซียมซี อ่ ยี่สิบสอง ยี่สิบ อ่า สิบแปด เมื่อกี้น้องเขามาเขี่ยแบงค์ให้นะครับ ก็เราจะได้ ซี เอ็ม ซี แล้วใบที่สิบแปด ครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนละกันจะได้ไม่ต้องเอากลับนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดี ใบที่สิบแปดพยากรณ์สุนทรเฉลยด้วยกุศลสร้างไว้ปางก่อนมาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมายจะน้อมนำให้สบายเบิกบาน ท่านจะมีถิ่นฐานบ้านสำนักและยศศักดิ์ สั่งท้อมพร้อมสันฐานทั้งค่าทาสทรัพย์สิน ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีครับ ถ้าดีแล้วก็เอากลับ นี่ ดีแล้วก็เอากลับครับถ้าไม่ดีก็เอาไว้ตรงนี้นะ โอเค อ่าอีกจุดหนึ่งช่วงเช้าๆครับก็สามารถเข้าไปทำบุญจะมีหลวงพ่อหนึ่งองค์นะครับประจำอยู่ ตรงนี้ครับแล้วก็เข้าไปทำบุญ กรวดนมกรวดน้ำได้ครับใครที่มานะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วง พวก วันสำคัญทางพุทธศาสนาครับตรงนี้ก็จะเวียนธงเวียนเทียนกันนะครับแน่นเลยแหละ ส่วนสำหรับการเดินทางมาเที่ยวตลาดเช้าหนองแขมนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกเลยนะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยไม่มีรถส่วนตัวแล้วอยากจะมาเที่ยวตลาดเช้าหนองแขมบ้างก็มีรถเมล์ผ่านอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือรถเมล์สายแปดสิบแอร์ยูโรครับก็สามารถนั่งรถเมล์จากเส้นเพชรเกษมนะครับหรือว่าเส้นจรัญพาต้าปิ่นเกล้าสนามหลวงอะไรก็สุดแล้วแต่ทุกๆคนเลยครับนั่งมาเกือบสุดสายกันเลยทุกคนก็คือวัดหนองแขมนั่นเองแล้วก็เดินมาอีกหน่อยนะครับก็ถึงตลาดแล้ว น้ำท่วม ตรงนี้คือบริเวณที่ ให้อาหารเต่าครับทุกคน น้ำตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะเยอะเลย ดูสิ ปกติแล้วก็ตรงนี้ก็จะเดินได้นะครับเนี่ยเดินได้แล้วก็จะมีเต่าเอ่อออกมานะครับแล้วเราก็สามารถให้ ผักบุ้งอาหาร ที่น้องเต่าชอบกินได้ครับแต่ตอนนี้น้ำมันท่วมนะน้องเต่าหายหมดเลย ตรงนี้เป็น วิหารลอยน้ำวัดหนองแขมผมเรียกไม่ถูกแล้วเขามีชื่อด้วยนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้ละ ข้างในก็ สามารถเข้าไปไหว้ได้นะครับแต่เขาอาจจะเปิดเป็นเวลา ตรงนี้ค่อนข้างจะสวยนะ ผมซูมไปหน่อย นี่ครับ ก็เป็นวิหารที่มีน้ำล้อมรอบครับ ตรงนั้นเป็นทางขึ้นนะครับ ตรงนั้นเป็นทางขึ้น ส่วนส่วนตรงนี้ครับ ด้านซ้าย ก็จะเป็นโรงเรียนครับ เป็นโรงเรียนวัดหนองแขม อืม โรงเรียนวัดหนองแขมครับ ตอนแรกว่าจะมาให้อาหารเต่า ตอน เอ่อ ผมกับน้องผักบุ้งเนี่ยชอบมาให้อาหารเต่านะ เต่า สมัยก่อนนี่คือโคตรเยอะครับ เมื่อประมาณ สิบปีที่แล้วสิบปีก่อนนะมีทั้งเต่า มีทั้งห่าน มีทั้งเป็ดนะ เยอะมาก โอ้ มีปลาช่อนด้วย โอ้ มีปลาช่อนด้วย
ถ่ายรูปไว้เลยลูก
โอ้
ตัวก็เล่าแล้วก็แล้วก็ไม่กลัวคนด้วยน่ะ
เออ
ขนมปังเนี่ยมันจะคลานออกมาหยิบเลยนะจ๊ะชอบกินด้วย
โอ้ มีปลาช่อนครับ นี่ครับทุกคน นี่
ไม่กลัวคนเลยนะ
โอ้
ไม่รู้คนไม่ทำอะไร
โอ้อาจจะ เอ่อมีคนนำมามาปล่อยก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าดูจากสภาพ เอ่อหน้าของปลาช่อนแล้วครับ ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ มีบาดแผลอยู่ พอสมควรนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงครับ มันก็เลยอาจจะว่ายน้ำมาเกยตื้นตรงนี้ครับ เพื่อที่จะได้เซฟพลังงานแล้วก็ไม่ให้ตัวเองจมน้ำ แบบเดี๋ยวขึ้นมาหายใจไม่ได้ อันนี้เริ่ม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 กระดิกแล้วทุกคนเริ่มไปแล้ว ไปไปแล้วนี่ไงบาดแผลมันเยอะเลยครับ ตามเกล็ดมันอะ โชคดีนะ เออ รอดตายแล้วลูกเอ้ย เนื้อแกอร่อยซะด้วยสิ <laughs> ไปแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาช่อน อ๋อเขาโผล่มาอีกแล้วเขาโผล่มาอีกแล้ว หายใจครับนี่ไง บายบาย ก็ มีเรื่องเล่านะครับ ถ้าใครมาที่ วัดหนองแขมนะครับ แล้วก็มาจุดๆนี้นะครับ แล้วได้เจอกับเต่านะครับ ให้อาหารเต่าทำบุญกับเต่า ทุกๆคนก็จะ ขอพรอะไรก็จะสมหวังสมความปรารถนานั่นเองนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนถ้าเกิดว่ามีโอกาสแวะมาที่ตลาดหนองแขมลองมาจุดๆนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับ ผมเรียกไม่ถูกว่าคืออะไรนะ ก็จะเป็นวิหารกลางน้ำแบบนี้ครับ ก็สามารถมาให้อาหารเต่าแล้วก็ขอพร ทุกๆคนก็จะสมปรารถนาครับ อันนี้คือเรื่องเล่านะครับ จะจริงไม่จริงอย่างไรก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ ตรงคลองเล็กๆนะครับ ตรงคลองเล็กๆนะ ตรงนู้นเป็นตลาดใช่ไหมครับ มันจะมีคลองเล็กๆตรงนี้นะครับ ทุกคน ฝั่งตรงนั้นนะครับ ข้ามไปในซอยนี้นะครับ สามารถนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงนี้จะมีวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็สามารถไปตลาดเอ่อตลาดน้ำหนองพระองค์ได้นะทุกคน แต่ว่า อ่า ผม ผมเคยพาทุกคนไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ตลาดน้ำหนองพระองค์สามารถไปได้นะครับ วันนี้ก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ เนี่ยครับในซอยที่ผมบอก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเดินเนี่ยมันไกลทุกคนโอ้ยเกือบ สองกิโลได้มั้งครับ สองสามกิโลได้ครับ มันไกลไปครับ ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆมันก็จะ ถึง วัดหนองพระองค์ครับ ทุกคนก็ไปเที่ยวตลาดน้ำได้ แต่ว่าตลาดน้ำของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยคึกคักเหมือน ตลาดน้ำที่อื่นนะครับ ก็จะเป็นตลาดน้ำ เอ่อเหมือนตลาดน้ำในชุมชนครับ ไม่ค่อยคึกคืนสักเท่าไหร่นะตลาดวัดหนองแขมนะครับ ก็จะมีทุกๆวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะทุกๆคน แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย โดยเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ก็จะ ตลาดเนี่ยจะวายช้าที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นั่นเอง และของกินก็จะเยอะที่สุดครับ เยอะกว่าวันธรรมดาธรรมดานะครับ วันธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่เกินเก้าโมงเช้าก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะครับ แต่ว่ามีตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับ มีทุกวันนะครับ ใครที่ไม่เคยมา ใครที่อยากลองเดินตลาดเช้าแบบ ของจริงนะครับ ที่นี่มีครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนานาพันธุ์ แล้วก็การไหว้พระทำบุญนะครับ ใส่บาตรช่วงเช้าๆ ที่นี่ก็มีเช่นกันครับ รวมถึงอย่างที่ผมว่าไปครับ ถ้าใครมาแล้วเนี่ยต้องมา หาน้องเต่ากันหน่อยนะครับ มาอธิษฐานมาทำบุญเผื่อทุกๆคนจะประสบโชคลาภสำเร็จผลอะไรก็ดีครับ สุดแล้วแต่ทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือการท่องเที่ยว อีกหนึ่งวันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม